ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พระรวยครับพี่น้อง FC ทุกท่านมื้อนี้มาตามถ่ายสุดโค้งโค้งสุดท้ายของแม่เต็มครับพี่น้องตัวเลขเลขทางของแม่เต็มงวดที่ผ่านมา เข้าครับพี่น้องวันนี้เลยตามต่อหลังจากที่17เข้าวันนี้ตามต่อครับพี่น้อง FC ทุกท่านโค้งสุดท้ายของเพิ่นหลังจากที่ตั้งแต่ตองวดมาบ่ได้เว้าได้จากันเลยครับมาโผล่มือเดียวมือสุดท้ายเลย เฮาไปฟังแม่เว้าพุทธจาเพิ่นว่าตัวเลขและแนวทางของแม่เต่าเอ้ยแม่ตุ้ย
ไม่เต็ม
เออไม่เต็มพี่น้องโอ้ยลงไปหน้าลงหลังเพราะไม่เต็มงวดวันที่16กรกฎาคม2565แม่เต็มเป็นสิเว้าจังไดฝากนะเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยน้ำแน่บ่หลายสิยายห่างไปพี่น้องไปฟังแม่เต็มเพิ่นเว้าครับ สวัสดีคร
ค่
สวัสดี
ับสวัส
ะ
ค่ะสวัสดี
ดีครับ
ค่ะ
ค่ะ FC ทุกทุกท่านเด้อที่เขามารับชมรับฟัง
ค่ะ
แม่เต็มคำฝันที่ว่าหลังจาก รำบวงสรวงมื้อนั้นแล้ว
ไหว้ มื้อนั้นเนาะ
มื้อคืนวันพระเนาะ
จ้าแม่น
ครับ
จ้า ก็ได้ ปล่อยตัวเลขไปแล้วมื้อนี้ก็สิเป็นมื้อสรุปแม่นบ่คะ
มื้อนั้นฟังบ่ถนัดแม่เว้าฟังใหม่โลดค่ะแม่ฝันบ่ค่ะ
อ๋อ จ้า แม่ก็ฝันอยู่ค่ะปกติแม่ สิฝันจำบ่ได้
ครับ
อืม
บัดที่นี่พักหลังมาที่มารำบวงสรวงหลายๆเทื่อนี่แม่ฝันจำได้
เออ จำได้ <chuckles>
จำได้จ้า
แม่อายุจักปีล่ะค่ะ
กะ67ละค่ะสิเต็มสิ้นเดือนนี้ค่ะสิ้นเดือน
โอ้ค่ะแม่มีลูกมีเต้าบ่คะนี่
บ่ค่ะ
อ๋อแม่บ่มีลูกค่ะพี่น้อง อยู่กับไผซั้นค่ะ
ก็อยู่กับหลานข้างๆกันล่ะปกติบ้านหลัง้แม่อยู่ก็อยู่คนเดียวแต่ว่าหลานอยู่ใกล้ๆกันก็มีบ้านที่กันอยู่
โอ อืม แม่อยู่คนเดียวแฟนก็เด้ค่ะแม่
อยู่คนเดียว พ่อเพิ่นเสียไปได้22ปีแล้วค่ะ
โอ้พ่อเสียได้22 ปีอยู่คนเดียวเนาะค่ะ
จ้า
บาดนี้มาฝันหลังมื้อนั้นเนาะฝันแรกๆนี่ฝันว่าจั่งใดค่ะ
ฝันว่าพ่อมาพ่อ
โอ้
ฝันว่าพ่อมาเอ้าเพิ่นตายไปแล้วเพิ่นคือขึ้นมาว่าซั่น
แฟนคุณแม่มาหา
จ้า
ฝันว่าแฟนมาหาผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว
จ้า
โอ้
มา
เพิ่นว่าจั่งใดแหน่ล่ะแม่
เพิ่นบ่ได้ว่าจั่งใดแต่ว่าคือจั่งทรงสิใส่ชุดขาวนำหมู่แม่ชี แม่ก็ฝันว่าหมู่แม่ชีนี่เพิ่นสิมาพาไหว้พระ
อืม
เข้าพรรษาบวงสรวงอยู่บ้านแม่
อืม ค่ะ
แม่ก็แต่งตัวขาวนำเพิ่นบ่ทันแต่ว่าก็สิไหว้นำเพิ่นอยู่ หมู่เพิ่นเตรียมท่าหลายเป็น10กว่า
อืม อืม
แล้วก็พ่อก็คือจั่งทรงใส่ชุดขาวนำอิหยังประมาณนั้นล่ะ
โอ้
แม่ก็เลยคิดว่าเอาเลขบ้านยังมันบ่ทันออกเนาะงวดว่างหั้น
ใส่ชุดขาวบ่ครับ
อืม
ใส่ชุดขาว
73บ่
73ค่ะ
พ่ออายุจักปีล่ะแม่
พ่อตอนเพิ่นเสียอายุ49ปี ตอนเพิ่นเสียน่ะ
49
จ้า
ค่ะเพิ่นมาจั่งซี้ต้องมาอายุเพิ่นเนาะแม่เนาะ
<chuckles> จักสิแม่นอายุหรือเลขบ้านแม่ก็เคยได้อยู่ตอนเคยฝันแต่ก่อนก็เป็น4994อยู่
อืม อืมกลับเอาเนาะค่ะ
จ้า
4994
จ้า
อืมแม่ก็อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
ค่ะ คือคุณพ่อเสียไปแล้วมาหา
จ้า จ้า
ค่ะอายุเพิ่น49โอ้เพิ่นเสียก็ยังอายุบ่หลายเนาะ
49 ตอนเพิ่นเสีย <chuckles> บ่หลาย
ค่ะ
เสียได้22ปี
คุณแม่ก็อยู่ผู้เดียวมาตลอด
จ้าอยู่ผู้เดียวแล้วบางเทื่อก็มีลูกหลานเวียนมาอยู่นำอยู่ อยู่แล้วก็ไป
อืม
อยู่แล้วก็ไปแบบว่า คือเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงปล่อย ลูกเจ้าของจริงๆน่ะบ่มีแต่ว่าเลี้ยงเบิดเลี้ยงไว้หลายอยู่ค่ะ
ค่ะ อ๋อส่วนมากจะเลี้ยงหลานอืม
อ๋อ
เลี้ยงหลายอยู่บริวารหลายอยู่
เพิ่นก็ต่างมาเล่นมาเที่ยวนำ
ค่ะ
ต่างอั่นเพิ่นก็ลูกหลานเขาก็มีไปมีครอบครัว
ครับ
อืม
โดนๆเขาค่อยเวียนมาเยี่ยมมาหยังจั่งซี้น่ะ
ค่ะ
ครับ
จ้า ถ้าเขาว่างๆเขาก็มาเล่นนำ
อืมลางเที่ยเขาก็เที่ยวมานอนเป็น
อืม
ก็เที่ยวมาอยู่แต่ว่าหั้นเวียนไปเวียนมาอยู่มันหลาย
หมู่
ลูกหลานน่ะแม่เลี้ยงไว้หลายหลายจุ <chuckles> เพิ่นเอิ้
เออ
<laughs>
นว่าหลายรุ่น
วัยรุ่น
ครับ
หลายรุ่นหลายสมัย <chuckles>
ผู้เลี้ยงหลาน
จ้า สมัยสุดท้ายนี่ก็มีหลานอยู่เพิ่นก็เอาคืนบ้านแล้ว
ฝ่ายผลิต
อืม <chuckles> ฝ่ายเลี้ยงตั่ว
<chuckles> ฝ่ายเลี้ยงบ่
ฝ่ายเลี้ยง
เออ
ได้ผลิต
<chuckles>
ฝ่ายเลี้ยงพี่น้อง
เจ้าของบ่มีจักคน
เออ
<chuckles> แต่ว่าเลี้ยงไว้หลาย
เจ้าของบ่มีจักคน
หลายสมัยพร้อม
อืม
จ้า
แต่ว่าหลังมื้อที่เราไหว้กันน่ะเป็นจั่งใดคุณแม่
จ้า นั่นล่ะ
ฝันบ่ฝันเกี่ยวเพิ่นบ่
ก็ฝันว่าพ่อมาหั้นล่ะ
โอ
ฝัน้ว่าพ่อ
ฝันเที่ยเดียวนี่
ฝันก่อนหั้นมีแม่ชีมานำกัน
อืม
รอบรุ่นนี้ รอบแรกมันพ่อมาก่อน มีแม่ชีมานำ
อืม
รอบรุ่นมีแม่ชีนำ
อืม
จ้า ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เลขบ้าน73นี่มันสิยังอยู่บ่
อืม 73บ่แน่
บ่แน่เด้อพี่น้อง
<chuckles>
เดะ
ไปได้เบิดทุกทางเลยชั่วโมงนี้พี่น้อง
จ้า
อืม
แม่ก็เลยคิดว่า7337ถ้าอายุเพิ่นน่ะก็คือ49
49ติอายุเพิ่นติ
จ้า ตอนเพิ่นเสียอายุ49ปี
ตอนเพิ่นเสียน่ะ
บัดนี้
4994แต่เก่าคันฝันเห็นคนตายมาหานี่มักสิออกอายุเดะหนูว่า
แม่น
จ้า
เพิ่นเสียวันที่เท่าใดล่ะแม่
เออ เรื่องวันที่นี่แม่สิขอเว้า แต่นักแรกๆบ่มันจะมาตรงลงกันเดะ
อืมๆ
คือแม่คิดว่าเป็น28นี่เป็นไปได้บ่
อืม
28
อั่น เพิ่นเดินทางลงมาแต่งงานกับแม่
ค่ะ
ลงจากบ้านเลขที่28
อืม
เพิ่นมาแต่งงานวันที่28
เออ
2 28แล้วนั่น
ตรงกันล่ะติ
อืม
บาดนี้มาอยู่กับแม่ได้28ปี
อ้าว
อืม
28อีกพี่น้อง
<chuckles> มาเสียวันที่28พฤศจิกา
อ้าว
<chuckles> ลง28อยู่4เทื่อ
มาอยู่น้ำกันมือพ่อมือพบมือตายมือเดียวกันพี่น้อง
จ้ะ
โอ้น่าแปลก
มื้อลงเรือนมาอยู่ เลขบ้านเพิ่นก็มันก็เลขที่28นี่ล่ะ
นั่น
อืม
<chuckles> ลงมาก็ลงมาวัน28มาอยู่ได้28ปี
เออ เออ
ตายวันที่28 <chuckles>
เออ
เออ
ลง28อยู่4เทื่อ
28
จ้า
ครับ น่าแปลกพี่น้อง มือ
บาดนี้คันแม่นแม่ให้วิ่งก็แม่สิให้วิ่ง9กับ8นั่นล่ะ
วิ่ง9กับ 8
อ๋อ
ให้วิ่ง9กับ8นั่นล่ะ
ค่ะ วิ่ง 9วิ่ง8เลข
มือเกิด
ค่ะ
วิ่งเนาะสำหรับผู้มักวิ่ง
28ก็ฝากนำอยู่ค่ะ
ค่ะ
28ประมาณ4ตัวบ่
มาบนมาล่างบ่ค่ะ
เป็นได้ค่ะ จ้ะ อันนั้นมันเป็น3ตัวแม่
สามตัวเออมาแต่ไสแม่528นี่
เด้แม่เลาเว้าหว่างหนึ่งเลาว่ามาแต่ไสหั้น
เดี๋ยว
อืม
เอาของยายแล้วกันพี่น้องมันจะงง
528
เอาของยายซะก่อน
เพิ่นตี
จ้าเอ้า 95หน่อไม้แม่เด้ลืมบ่
โอ้ หึ
<chuckles>
หน่อไม้แบบใดค่ะ
หน่อไม้อยู่ในแม่ LINE ส่งให้อยู่นั่นเด้
บ่ทันได้เบิ่งอยู่
ติโอ๊ยงามคือหยัง
เอาสนใจหมองวันที่
ไปได้หน่อไม้มาบ่
มือเกิดกับมือตาย
เออมันตรงกันคัก
มือเกิดมือตายมือมาอยู่
อืม
เออ
มือจากไป
ค่ะ
เมื่อเออนั่นล่ะนั่นล่ะ
วันเดียวกันพี่น้องวันที่28
ยัง จ้า
อืมแดดไล่คุณแม่ล่ะค่ะบัดนี้เอาหยับเข้าร่ม
เดี๋ยวไรบ่เป็นไรคุณแม่ละไรผมพร้อมนะพี่น้อง
เอาหยับเข้าร่ม
<laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
หยับเข้าร่มแม่ตาวนี่บ่ค่ะเป็นญาติกันบ่ค่ะ
จ้า
โอ้เป็นญาติกันกับแม่ตาวก็เที่ยวมาเบิ่งมาหากันอยู่นี่เนาะ
มาหากัน
ค่ะ
ไปมาหาสู่กันอยู่นี่แม่
ประจำอะ
<chuckles> แม่น
เนาะ สองเฒ่าพ้อกัน
<chuckles>
คุณแม่เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวก็เหงาเนาะแม่ เที่ยวมาเล่นนำหมู่
เวลาว่างๆก็มีธุระก็ไปมาหากัน
อืม
บอกว่าอั่นบ่ค่อยทิ้งกันน่ะนะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ต่างอยู่เป็นหมู่กันยามเฒ่าพี่น้อง
เอ้าแม่ตาวก็บ่มีแฟนคือกัน
แม่นครับ
<chuckles> มีแต่ผู้โสด <laughs>
ยายก็บ่มีแฟนคือกันพี่น้อง
อยู่จั่งซี้สำบายล่ะค่ะ บ่ได้ยากกับไผเนาะค่ะแม่เนาะ
ตัวเลขมี49 73 28ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน3ตัวโคโลโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้งเนาะ
จ้ะ ให้วิ่ง
ขอบบุญขอบคุณแม่ครับสวัสดีมากคร
จ้ะสัวัสดีค่
บ
อื
ะ
ม
นี่ครับพี่น้อง FC ตัวเลขในแนวทางของแม่เต็มครับพี่น้อง FC ทุกท่าน แม่ ตุ้ย แม่ตุ้ยน้องเป็นแม่เต็มโอ้ยหลงสาวพี่น้องแม่ตุ้ยครับพี่น้อง FC 49 73 28วิ่ง9วิ่ง8ครับพี่น้อง FC ทุกท่านสนใจจะมอง28นี่แหละพี่น้องแฟนเพิ่นผู้ตายนะพี่น้องอายุ มื้อเกิดวันที่28มื้อตายวันที่28มื้อมาอยู่น้ำแม่กับวันที่28มื้อผิดกันเลิกกันกับมื้อวันที่28ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ตัวเลขและแนวทางก็เลยฝากตอนพี่น้อง FC งวดวันที่16กรกฎาคม2565ครับ แขวว่ามีพี่น้องเอ้ยเบาร่วมบอกปาก ตัวเลขและแนวทางครับพี่น้อง ฝากตอนพี่น้อง FC ครับ ทั้งช่องเป็นสื่อกลางเมตุยเป็นแนวทาง มักกะตามครับพี่น้อง FC ทุกท่านมามักกับผ่านการตัดสินใจขึ้นอยู่น้ำ FC ครับพี่น้องตัวเลขและแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ 49 73 28 วิ่ง 9 วิ่ง 8 ครับพี่น้อง FC กับลำลำเรื่อยๆสุขุสุขคนครับสมมุ่งมาตรปรารถนา บุญกุศลใดสิแลพระรวยสร้างสมบุญมาขอให้หนุนใน FC ของผู้ขาจงประสบแต่ความโชคดีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ในด้านเสี่ยงโชคก็ให้ลำลำเรื่อยๆสุขุสุขคนครับ พรุ่งนี้ตอนบ่ายๆพี่น้อง FC ทุกท่านให้มีเดเฮกันสุขุสุขคนครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีงามๆครับพี่น้องกับตัวเลข 49 73 28 วิ่ง 9 วิ่ง 8 ของแม่ติ๋มครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีงามๆครับพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คนหัวหลานน้ำแน่พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ